คลองผันน้ำฟลัดเวย์นะครับที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้เป็นตัวอย่างความสำเร็จของโครงการป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้งรวมถึงเส้นทางคมนาคมควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งบริษัท K-Water เตรียมที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยตามแผนบริหารจัดการน้ำชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณเจวรีวิจารณ์จิตรายงานจากเกาหลีใต้ครับ
คลองผันน้ำฟลัดเวย์คยองอินอาราในจังหวัดอินชอนคือโครงการระดับประเทศของเกาหลีใต้ที่ K-Water เป็นผู้ดำเนินการสร้างและบริหารจัดการ เชื่อมแม่น้ำฮันซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ ตัดผ่านพื้นที่ลุ่มแม่น้ำกุยโพลงทะเลฝั่งตะวันตก เป็นโครงการที่เพิ่งสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้งานเมื่อปีที่ผ่านมา มีประตูระบายน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก ส่วนช่วงเวลาปกติใช้เป็นเส้นทางลัดของเรือสินค้าความยาว สิบแปด กิโลเมตร บริเวณโดยรอบเป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมขนาด หนึ่งพันสามร้อย กิโลวัตต์ และตลอดสองฝั่งเป็นพื้นที่สีเขียว
We have to include the people into our decision-making process.
ดรลีฮันกูวิศวกรชำนาญงานผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนไทยว่าคลองผันน้ำขยองอินอาราใช้เวลาก่อสร้าง สอง ปีกับงบประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยใช้เป็นเงินชดเชย หนึ่งพัน ล้านเหรียญ เพราะมีประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบกว่า สามพัน ครัวเรือน ในจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน คน ดรลียอมรับว่าแม้โครงการนี้จะประสบความสำเร็จที่ประเทศเกาหลีใต้ และจะเป็นต้นแบบในการสร้างคลองผันน้ำที่ประเทศไทย ภายใต้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท แต่ด้วยความยาวที่แตกต่างกันเกือบ สามร้อย กิโลเมตร ความกังวลจึงเป็นเรื่องของผลกระทบ การเคลื่อนย้ายที่อยู่ของประชาชน และการต่อต้านจาก เอ็น จี โอ ซึ่งประเด็นนี้ K-Water ยืนยันว่า จะดำเนินการให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้อยที่สุด ขณะที่นายมณฑลพานุโภคิน กรรมการผู้จัดการ K-Water ประเทศไทย เปิดเผยว่าแม้บริษัทจะเป็นผู้ชนะการประมูล แต่ขณะนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาการสร้าง จึงอยู่ระหว่างรอ และยืนยันว่าหากสัญญาชัดเจน K-Water พร้อมจะเปิดเผยให้สังคมรับรู้ทุกขั้นตอน โครงการคลองผันน้ำขยองอินอาราคือต้นแบบตามโมดูล ห้า ที่ K-Water ได้รับจากรัฐบาลไทยนะคะ และมีแผนจะดำเนินการก่อสร้างทันทีหากมีความชัดเจนจากศาลปกครองสูงสุด และทำประชาพิจารณ์แล้วเสร็จ แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความแตกต่าง ระยะทางคลอง สภาพสังคมและวัฒนธรรม แต่ทางผู้บริหาร K-Water ก็มั่นใจค่ะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะสามารถดำเนินงานให้สำเร็จได้ภายใต้กรอบกฎหมายของประเทศไทย เจวลีวิจารณ์จิต NBT News Focus รายงานจากเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ